น่ารักปุ๊กปิ๊ก น้องแอบิเกลมุมนี้แฝดพี่สายฟ้าชัดๆ เผลอแป๊บๆก็จะอายุครบ 4 เดือนแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวน้อยสุดฮอตน้องเกล เด็กหญิงแอบิเกล รังษีสิงห์พิพัฒน์ลูกสาวสุดที่รักของนักแสดงพิธีกรดังชมพู่ อารยา กับนักธุรกิจหนุ่มน็อต วิศรุตที่ตอนนี้นั้นกลายเป็นซุปตาร์ตัวจริง ความนิยมแรงพุ่งแซงพี่ชายสายฟ้าและพายุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดมามีชมพู่นั้นก็คอยอัปเดตพัฒนาการความน่ารักของลูกสาว ให้พี่ๆ FC นั้นได้คอยติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ และล่าสุดนั้นก็มาพร้อมกับน้องแอบิเกลนั้นส่งยิ้มหวานละมุนทักทายเหล่า FC พร้อมแคปชั่นระบุว่าปุ๊กปิ๊ก ซึ่งช็อตนี้ก็ทำเอาหลายคนนี่ก็ถึงกับแห่ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า มุมนี้พี่สายฟ้าชัดๆเลยล่ะค่ะ และคุณล่ะคะ มีความคิดเห็นว่าเหมือนหรือไม่เหมือนอย่างไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะคะ